ค่าย Delivery ปรับเปลี่ยนเวลาให้บริการ ก็วันนี้นะครับผมมีเรื่องอัปเดตเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับค่าย Delivery นะครับตอนนี้นะครับเขาอัปเดตการให้บริการนะครับสำหรับช่วงโควิดนะครับโควิดระลอกที่ 3 แล้วหรือเปล่านะครับคือระลอกนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับเพราะว่าตรวจเยอะขึ้นแล้วก็แบบจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับค่าย Delivery นะครับเขาก็เลยปรับเปลี่ยนเวลาการให้บริการนะครับตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน 2564 เป็นต้นไปนะครับก็คือเพื่อนๆนะครับสามารถรับงานได้ตั้งแต่เวลาตี 4ถึง 5 ทุ่มนะครับอันนี้ค่ายไลน์แมนนะครับส่วนค่ายฟู้ดแพนด้าก็เวลาเดียวกันนะครับตี 4นะครับถึง 5 ทุ่มนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆไม่สามารถรับงานได้นะครับหรือระบบเนี่ยจะถูกปิดไปเลยนะครับก็คือแบบเปิดมาไม่มีงานให้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลัง 5 ทุ่มนะครับช่วงนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่สามารถรับงานได้แล้วนะครับส่วนคนที่ขับฟู้ดแพนด้าอยู่นะครับหรือว่าคนที่วิ่งฟู้ดแพนด้าอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับที่ลงกะไว้เนาะลงกะไว้ตอนแบบเที่ยงคืนหรือว่าตอนตีหนึ่งตีสองนะครับกะกลางคืนนะครับถ้าลงไว้เนี่ยไม่ต้องไปวิ่งงานนะครับเดี๋ยวเขาจะตีคืนมาให้เองนะครับเราไม่เสียคะแนนนะครับส่วนไลน์แมนมันไม่มีคะแนนแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถขับได้ปกติคือก็แค่ไม่มีงานเด้งขึ้นมานะครับเขาอาจจะแจ้งเตือนปิดการใช้แอปชั่วคราวหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมยังไม่เห็น pop-up นะครับเพราะวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็คือวันที่ 18 นะครับส่วนค่ายโรบินฮูดนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือแทบจะทุกค่ายนะครับค่ายโรบินฮูดก็ปรับเปลี่ยนเวลาเดียวกันนะครับก็คือตีสี่ถึง5ทุ่มเนี่ยสามารถขับได้นะครับหลัง5ทุ่ม1นาทีเป็นต้นไปแล้วนะครับถึงตี 3:59เนี่ยไม่สามารถรับงานได้เหมือนกันนะครับก็น่าจะทุกค่ายนะครับในช่วงนี้นะครับอันนี้ผมยังไม่เห็นข่าวของ Grab กับของ Gojek นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เข้า2แอปพลิเคชันนั้นนานมากเลยนะครับก็หลายเดือนแล้วแหละหลังจากที่วิ่งเนี่ยยังวนมาไม่ครบสักทีเลยนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ผมหนึ่งมีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับก็ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าโควิดเนี่ยระบาดค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนะครับและเราเป็น Delivery เนี่ยเราเจอผู้คนมากมายอยู่แล้วไหนจะเข้าห้างเดินสเปะสปะนู่นนี่นั่นอีกนะครับรบกวนใส่แมสที่มันเป็นแมสที่แบบแมสจริงๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมเห็นคนพี่ๆมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับรถเนาะแต่ว่าใส่เขาเรียกว่าผ้าบัฟผมไม่รู้นะครับว่าผ้าบัฟมันกันได้ในระดับไหนนะครับผมรู้สึกว่าแมสมันมีความปลอดภัยมากกว่านิดนึงเนาะก็ใส่แมสดีกว่านะครับเพื่อนๆส่วนใครที่ติดแอลกอฮอล์นะครับก็พกไปด้วยแล้วกันนะครับไว้ล้างมือนะครับเพราะว่าเราสัมผัสอาหารสัมผัสทุกอย่างสัมผัสคนสัมผัสเงินนะเงินนี่เป็นสิ่งที่แบบสัมผัสได้เยอะที่สุดนะครับมันก็อาจจะมีความเสี่ยงเนาะก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับช่วงนี้นะครับเพื่อนๆก็ดูแลตัวเองทุกคนให้ดีแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปอะไรมาอัปเดตอีกก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะครับตี 4ถึง 5 ทุ่มเราสามารถขับได้นะครับหลังจากนี้เราก็ไม่สามารถขับได้แล้วนะครับเพื่อนๆและก็ประกาศนี้นะครับไม่รู้นะครับว่าจะเปลี่ยนแปลงอีกทีตอนไหนนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะวิ่งตอนกลางคืนได้ปกติในช่วงไหนนะครับหรือเพื่อนๆสามารถอัปเดตข่าวสารนะครับในช่องทางต่างๆของแอปที่ทุกคนวิ่งอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น foodpanda lineman Grab Gojek Robinhood นะครับทุกๆค่ายนะครับเขาอัปเดตให้เราหมดนะครับก็ลองติดตามไว้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็น Line Fanpage Facebook นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับก็วันนี้ผมหนึ่งลาทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับเพื่อนๆช่วงนี้อันตรายนะครับก็เจอกันนะครับคลิปหน้าทุกคน